มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เช้านี้นะครับ มาเติมก๊าซที่ ปั๊มก๊าซ แก่งคอยนะครับ ไม่ได้เติมอยู่ที่ TPI นะครับ มาเติม NGV พัดนะครับท่านผู้ชม ผมเห็นคอมเมนต์มาเขาจะบอกว่าNGV พัดจะมี อย่างค่าแรงดันอย่างที่สูงกว่า NGV ธรรมดานะครับ ผมได้อ่านอยู่นะครับ สรุปแล้วก็คือ ดีกว่า NGV ธรรมดา นะครับ มันต้องดีกว่าอยู่แล้วแหละผมว่าเพราะว่าอย่างไรดิมันแพงกว่ากันไหม ไม่ตอนนี้ 2,000 บาทแล้วครับท่านผู้ชม 2,000 แล้ว นะครับ ของผมรถผมก็ ถึงแม้ว่ามันจะเต็มอย่างนี้ของผมก็ดูยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมปิดวาล์วตัวนี้ไว้นะครับ สาเหตุที่ปิดก็คือมันไม่มีตัวโซลีนอยด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวปิดเปิด นะครับ ก็เลยต้องได้ปิดเวลาเติมก๊าซต้องปิดไว้นะครับ เพื่อรักษาหัวฉีดด้วยครับ มาต้มใหม่ครับท่านผู้ชม อย่ามองเลย ตัวนี้ก็ใหม่ครับ จากที่เคยรั่วไม่รั่วแล้วนะครับ หมอพักน้ำครับผมก็ค่อยๆเปลี่ยนไปครับค่อยๆทำไป นะครับ บ้านเขาไปเบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวข่อยผู้เดียวดีละเองเลย ตั้งแต่วัน วันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ ในวันนี้ก็วันอังคารนะครับ เป็นวันที่ลงของนะครับ ส่วนเพื่อนๆเขาก็ ไปกันหมดแล้วนะครับเหลือผมอยู่คันเดียว ไม่ทราบว่าจะได้เอาแป้งกลับหรือเปล่า นะครับ เป็นแต่เพิ่นไล่ออกว่าพี่น้อง <laughs> ให้เรียนงานนะ วิ่งงานห่วงแต่บ้านนะครับ มันก็เป็นเดือนนี้เดือนเดียวเหรอโอ้หมาเหี่ยวใช่บางคุณ เดือนนี้เดือนเดียวครับ ต้องขออนุญาตเฮียด้วยนะครับ <laughs> เดือนนี้เดือนเดียวครับผม หลังจากนั้นก็จะปกติครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้ารถเกี่ยวเนาะ แล้วอีกอย่างพ่อผมโอ้ยเหี่ยวอีกแล้วแม่มึงเอ้ย อีกอย่างหนึ่งพ่อผมก็ลงอบตพี่น้องโอ้ยังไง ลงอบตแล้วทีนี้ก็ มันไม่มีคนดูรถไหม ครับผมครับ ใบกำกับด้วยครับ 700959 1,001 เอ้ย 2,150 บาท ขออนุญาตจ่ายตังค์ครับ นี่ครับผมก็เอาตังค์มาแล้วนะครับ 2,149 บาทเท่าไหร่ตังค์ไม่รู้นะครับ แต่ก็50 บาทนั่นแหละไปมัน ครับผม ก๊าซกับแพงน้ำมันกับแพง ตาย คนขับรถ กับผู้ประกอบการ <laughs> ผมเติมก๊าซสองขานี่ปาเข้าไป 4,000 4,500 นะครับท่านผู้ชม 4,500 แล้วก็ขากลับอีก 4,000 แล้วกัน 4,000 4,500 นะครับก็จะเป็นประมาณ 9,000 เราต้องดูงานขากลับด้วยครับว่ามัน ถ้าสมมติได้ไปลงล้อบ้านผมนี่ก็มันก็เติมอยู่ประมาณ 4,000 นะครับแต่ว่า ถ้าไปไกลนั่นก็น่าจะ 4,500 นะครับก็จะแพงขึ้นมาอีก คนละอัน <laughs> เดียวง่ายๆก็ประมาณ 9,000 ครับ ถ้าสตาร์ทสองขาแรกหนักๆอย่างนี้นะครับ 9,000 เหมา 11,500 ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 2,500 นะครับ Isuzu Deca FXZ 360ครับผม รถพ่วง จากล้อวะ18 20 ล้อนะครับ เจ้าแลน หินแลนซ้ายแต่น่ะขอบคุณครับ มาดูกันว่าจะได้ก๊าซเต็มไหมนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับท่านผู้ชม ม้วนว่าทางปิดเข้าไปเทียเดียวเลยบ่ได้นะหัวฉีดทางอีกนะ เต็มไม่เต็ม ว้ายได้200พอดีพี่น้องเลย ปกติจะ200กว่านะครับ ราคาครับ ไปเราเดินทางกันครับสายแล้วครับ มันจะ เมื่อคืนผมเกี่ยวข้าวแล้วก็ดึกนะครับ เด็ก อยากทุ่มมาเกี่ยวข้าวแล้วเมื่อคืนนี่นะ ผมบอกแกว่าน่าจะอยู่ประมาณ เที่ยงคืนนะครับเมื่อคืน นาน ผมออกจากบ้านเที่ยงคืนนะครับ มาถึงนี่ก็ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ8 โมง 7-8 โมงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็พอดีนะครับลงไปก็ไม่ติดเวลา8 โมงครับตอนนี้ ลงไปก็ไม่ติดเวลานะครับก็จวดลงไปเลย ที่ดังติดติดติดอยู่นี่เสียงไอ ผมไม่ได้รูดบัตร GPS นะครับรูดไปกับขี่ไป นี่เรียบร้อยครับ บ้านเขาไปเบิดแล้วตามเอ้ย ปิงได้ไปซาไปนั่นแท้ ไอ้บ่ไหลงอกวะ บ่ไหลดอก <laughs> เนี่ยแกมันใจดีจะตายมันบ่ไหลออกเด้อ เบรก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  ไปเลยครับ ไปสินะกินไม่ว่าซื้อหรอกสวยละ วันนี้ไม่กินข้าว <laughs> เอาเล่นนะครับเดี๋ยวไปหากินหนาว ท่านไม่อยากวันแนว ย่านได้ไปรถติดถึงมอเตอร์เวย์แล้วหิวข้าวบาน ขามาก็เติม2,200นะครับขานี่ก็2,200 3 2,200เท่านั้น โอ้น่ะเป็น2 2เอา4,300ไป4,300 4,000โอ้ เบิดก๊าซหลายแต่พี่น้องแถวนี้นะ มันก็มีจังหวะได้อยู่ครับ จังหวะมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ครับ จังหวะได้มันก็มีครับ บางทีเราลงของอย่างลงของสารคามอย่างนี้นะ ตีขึ้นมาได้ใส่กุดลังนะ ตีขึ้นมาใส่แป้งไอ้เปยอันนั้นนะ ตีขึ้นมาใส่นั้นก๊าซก็ไม่ได้เติมเยอะที่นี่ขาแรกอ่ะ ก็จะได้เติมอยู่ประมาณ1,000นะครับ มาเติมนี่ก็จะอยู่ประมาณ 2,000 ก็จะเป็น 3,000 หมดก๊าซไป 3,000 นะครับสองขาแรก ถ้าได้งานใกล้นะ งานขากลับใกล้ แล้วทีนี้ออกมาจากกรุงเทพเอาง่ายๆเลยก็คือ เติมอีก ประมาณถ้าเติมได้200อย่างนี้ของผมน่าจะอยู่ประมาณ 1,600 1,700 นะครับออกมาจากกรุงเทพนะครับ ถ้าได้220 บาทนี่มันได้เติมอยู่ประมาณ 1,500 ครับ 1,500 1,500กับเท่าไหร่เมื่อกี้ 3,000 นะครับสามขาก๊าซสามขา 1,500 เป็น 4,500 นะครับ 4,500 แล้วก็กลับบ้านไปเอาอีก 2,500 ก็เป็น 4,500 5,000 6,000 7,000 ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 7,000 7,000 8,000 ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าสตาร์ทขาแรกหนักๆอ่ะโอ้เตรียมตัวเลยพี่น้องเบิ่งเอารถเนี่ย <laughs> ถ้าสตาร์ทขาแรกหนักๆนี่ บาดเจ็บหนักครับ เห็นดูอย่างเที่ยวนี้ผมเลย <laughs> นะครับ สายแล้วสายแล้วนะครับท่านผู้ชมสายอีกแล้วครับ เดี๋ยวบักลาผู้เดียวอีกแล้ว ปีใหม่นี่เพิ่นปลดซะเนาะ <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตโทรหาตาสอนก่อนครับตาสอนโทรมาไม่รับสายนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหน่อยนะเด้อพี่น้องนะครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ